ป๊าด ได้หยังมาเนี่ยล่ะพี่น้อง ป๊าด ของใช้ภายในครัวเรือนแต่ละเดือนครับผม เอา น้ำมันคือมาไก่อันนี้เนี่ย ของใช้ของสอยพี่น้อง ว่าในเดือนหนึ่งได้อีหยังแหน่ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ที่เพิ่น รัฐบาลเพิ่นซอยในวงเงินคนละ 600 บาทเนาะ
คนละ 300
ฮะ
คนละ 300
คนละ 300 เหรอ
คนละ 300 บ่
บะ บ่แม่น 600 บ่
ก็เฮาสองคนก็ได้ 600
เอา ข้อยคิดว่าได้คนละ 600
บ่แล้ว
ติ ได้คนละ 300 บ่ โอ้ ตาหน่อย โอ้ ขอโทษนำครับ ตาหน่อยคิดว่าเห็นแค่ว่าเฮาได้ 600 ว่าซั่น
เฮาได้ 600 เนาะ สองคนเนาะ
ตาหน่อยก็คิดว่าตาหน่อยได้ 600 เห็นไปรูด นี่ล่ะพี่น้อง ก็ได้ อุ้ย บ่ได้น้ำมัน
นี่
โอ้ ได้น้ำมันอยู่ครับผม ได้น้ำมัน ได้ปลาแดก น้ำปลาบ่ได้ครับผม
น้ำปลาบ่ได้
ก็ได้ชูรส รสดี แล้วก็
ถ้าเฮาเอาของถูกๆ เฮาก็ได้หลายอย่าง ถ้าเฮาเอาของอัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคา เฮาก็ได้ส่ำนี้
ครับ ก็ได้น้ำยา น้ำยาล้างจาน ได้แฟบ ได้สบู่
อันนี้นี่คือเฮาใช้ประจำ เฮาต้องเอาหลายๆ น้ำยาล้างจาน อิหยังนะ
เป็ด
เป็ด ล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำ
แล้วซักผ้า
ซักผ้า
แต่ให้มันได้กุ้มเดือนไหมพี่น้อง
ครับ
นี่ แล้วสบู่สามก้อน แล้วก็อันนี้น้ำปลา
ปลาแดก
ปลาแดก แล้วก็แชมพูนี่นี่
แชมพูนี่นี่ แป้งนี่นี่
แป้งนี่นี่ แล้วก็
น้ำมัน
ขนอ อันใดที่มันจำเป็นในครัวเรือนแล้วพี่น้อง
มันก็บ่ถึงกับมุมเดือนดอก แต่ว่ามันก็ค่อยได้เซฟเฮาได้ในช่วงเวลาหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณทางรัฐบาลที่เพิ่นมี
สวัสดิการ
สวัสดิการดีๆ ที่ให้ประชาชนเนาะ ประชาชนได้กระตุ้นเศรษฐกิจ
นี่ล่ะ
ลางเทื่อก็รูดเกินก็
เขาเพิ่มเงิน
เพิ่มเงินครับผม
แต่ว่าอันนี้พอดี
ได้ของใช้ประจำบ้าน
นี่แหละ พอดีเงิน
ได้ปลากระป๋อง ลางคนก็เอาไข่ ลางคนก็แล้วแต่ครัวเรือน แล้วแต่แม่บ้านเพิ่นสิไปว่าอิหยังขาด
เอาข้าว
ลางคนก็เอาข้าว 5 โลจั่งซี้เนาะ มันก็
นี่ล่ะ เฮาก็ได้
เฮือนใดแฮ่งสมาชิกหลาย
แฮ่งได้หลาย
เออ ก็ได้คนละ 300 300 300 ก็ไปรูด มันก็
เอาห้าคนหกคนนี่ เอา แม่นบ่ล่ะ
ก็ได้
ได้คน ได้เบิดครัวเฮือนแหม ก็ได้หลาย แม่นบ่ แล้วเพิ่นก็มุมเดียนพุ้นเด้ จั่งซั่นเนาะ
โอ้ย แต่ว่าเขาเจ้าก็กินหลายคือกัน เฮือนใด
บ่แม่น เขาเจ้าก็สมาชิกหลาย เขาเจ้าก็กินหลาย
ใช้หลาย
ใช้หลาย ก็คือเฮาสองคน เฮา
สองคน
ส่ำนี้ก็
ครับผม ก็ปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็ได้ เออ ป๋องหนึ่ง
คาบหนึ่ง อันนี้ก็สิมาไว้ต้มข้าวต้ม
ครับ
กินกับข้าวต้ม อันนี้ก็ของแม่
ผงนัวก็ได้ห่อหนึ่ง ได้สองมื้อ ถ้ามาข้าวใส่นำ
ได้หลายคาบอยู่
ปลาแดกก็ได้ไว้ตำบักหุ่ง น้ำมันก็ไว้ทอดไข่ให้ลูก แม่น ครับผม ส่วนแฟบไว้ซักผ้า เป็ดนี่ เวลานั้นกะ
พี่น้องคะ นำเสนอ ใครอยากได้
โอ้ หน่อไม้ครับผม
อ่อนจ้ะ
แพรว่าส่งไปให้เขาเจ้าแล้วเมื่อกี้ มาเต็มลังเลย มาเต็มลัง แต่ว่ามันเหลือแค่นี้
อ่อนค่ะพี่น้อง
เอาไว้ซุปไว้แกงครับผม เนาะ
อันนี้ก็สิส่งอีก
มื้อวานมานี่
ส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วครับผม มันก็เลยเหลือส่ำนี้
อ่อนจริงๆ ไม่ได้นี่
เอายกขึ้น ยกขึ้นจักบาทเนี่ย ถ่ายรูป โอเค ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ไว้แกงไว้ซุปก็สามารถสั่งเฮาได้เด้อพี่น้อง หน่อไม้มาจากชัยภูมิอ่อนๆ ครับผม เมื่อกี้ก็ไปส่งในนี่ แล้วก็แวะไปตลาดก็ได้บักหอย บักหอย บักหอย แพรว่าลาวก็สิมา
ก้อย ก้อย
ก้อยบักหอยสู่พี่สู่น้องกินเนาะ
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน
เก็บ
อัน ค่ะ ขอบคุณรัฐบาลแล้วเนาะที่เพิ่นให้
ครับ
บัตรสวัสดิการแก่เฮา เฮาก็ได้ไปรูด เพิ่นก็มีนี่ เพิ่นมีบอก เพิ่นมีราคาบอก เท่านั้นเท่านี้
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องตาหน่อยคิดว่าป๋องละ 10 บาท ซุมื้อปลากระป๋องป๋องละจักบาท
ห่าลางป๋องก็ 25 ห่าลางอันก็อัน
ติ
30
ติ
ห่าลางอันก็ 20
โอ้ แล้วแต่ ข้อยบ่เคย
แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ยี่ห้อแหม
นี่ล่ะ นี่ล่ะ คนเป็นผู้มีแต่ผู้กินแหม ผู้ใช้เงินแบบเมียจั่งซี้ไปจับจ่ายจั่งซี้ ผู้ผัวก็สิว่าใช้เงินเปลืองแหมพี่น้อง บ่ฮู้ราคาแหม บ่ฮู้ราคาว่าของมันซุมื้อมันแตกต่างไปจากมาม่า แต่ก่อนซื้อ 5 บาทแม่นบ่ ซุมื้อก็ 6-7 บาท ก็ว่า ก็ลางเทื่อก็ว่า เออ เอ้า เงิน 500 หมดแล้วบ่เฒ่า ว่าซั่น เอ้า ข้อยก็ซื้อแฟบซื้อสบู่ไปนั่นเด้ ว่าซั่น เอ้า ซื้อแต่แฟบกับสบู่ ลางเทื่อคิดเด้ ว่าแฟบกับสบู่มันจักบาท ซื้อขนอกขนมให้ลูกจั่งซี้แหม เพราะว่าซุมื้อมันก็ของมันก็อัปราคาขึ้นเนาะ บ่คือจั่งสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้ฮอนก็ 4 เม็ดบาทเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้แพง ฮอนเม็ดละบาทอะ บางนึงนี่
ติ
เออมันเหลือ
โอ้
มันอัน
เหลือเศษ
599 บาทอะนะ
เออ
บัดนี้
เพิ่นเลยให้ฮอน
อันข่อยว่าเอาหยังอีกละบาทหนึ่ง เพิ่นว่าเอาฮอนก็ได้ซั่น ข่อยเลยว่า 3 เม็ดบาทเนาะ ว้า เม็ดละบาทจ้ะ
เออ แม่น เพราะว่าจั่ง คือจั่งตาหน่อยจั่งซี้ คือจั่งพ่อบ้านทั่วไป เพิ่นกะสิเอาเงินให้เมียจั่งซี้นะ ก็เห็นเงินนำเมียว่า 1,000 เจ้าได้อิหยังจั่งซี้แหม ซื้อของหมดล่ะ
หมดแล้ว
ซื้อของใช้หมดล่ะจั่งซี้นะ เอ้า คือใช้เงินเปลืองแท้ ลางเทื่อ โดยที่บ่ฮู้ว่าของอะ ซื้ออยากซื้อกิน ข้าวจานหนึ่ง แกงถุงหนึ่งมันจักบาท แม่นบ่พี่น้อง เฮาต้องคิด เฮาต้องคิด เพราะว่าราคามันขึ้นไปเรื่อยแหม
แม่น
ลางคนคิดว่า มันสิอยู่ส่ำเก่า มันบ่อยู่ส่ำเก่าเด้ จั่งแนว เออ แนวทาขี้ตะแลจั่งซี้ มันก็ 30 40 บาทพุ้นนี่
บ่
จักบาท
55
ติ ขวดน้อยๆ เนี่ย
เออ
โอ้
55
ขนมปังเจ้าจักบาท
30
โอ้
แพงขึ้นบ่
เนี่ย จะปลากระป๋องนี่ 20 บาท ทีแรกแต่น้อยคิดว่าป๋องละ 10 บาทเด้
บ่
พอมาถามว่าปลากระป๋อง ป๋องละจักบาทซุมื้อมัน
20
20 กว่าเด้เฮ้ย บ่มีดอก 10 บาท เจ้าไปหาซื้อทางใดว่าซั่น
บ่มีนะ
เออ ไป พี่น้อง ก็นี่ล่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณรัฐบาล สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ